ตอนนี้คุณพ่อกับน้องภูมินกำลังเดินทางไป ถ่ายงานที่เมืองทองธานีนะครับ วันนี้นั่งรถแท็กซี่ไปครับผม สบายๆ จะได้เที่ยวสนุกสนุก เที่ยวด้วยทำงานด้วยครับ ครั้งแรกที่ได้ออกจากบ้านหลังจากปิดเทอม นะครับ ภูมินหันหน้ามาหน่อยลูก ถึงแล้วครับ วันนี้เตรียมตัวไลฟ์นะครับ ตอนนี้คุณพ่อกับน้องภูมินถึง งานแล้วนะครับ ตอนนี้จะพาน้องไปกินข้าวก่อนนะครับ อ่ะเดิน ดู ดู
ได้เวลาไปกินอาหาร
ไปกินอาหาร มาเจอร้านยำครับผม บอกว่าอยากกินยำครับ แหม เอายำแต่เช้าเลยครับผม นี่ หิวน้ำลาย น้ำลายแตกเลยเหรอลูก แหม ยำยำ ถูกใจไหม ถูกใจ ยำ
ปลาระเบิด
อืม ไหนยำมีอะไรมั่ง
ปิ้ว
โอ้โห อาหารเพียบเลยครับ ของชอบเลย ถ้าพี่นาคินมาเนี่ย โอ้โห <laughs> ดู ดู นี่ ยำแซ่บ ยำแซ่บ ครับ ไปนั่งเลยลูก นั่งไปเลย นั่งทานเลย ว้าว กินไอติมครับผม ไอติมครับ ตรงนั้นก็ได้ลูก ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ ชอบตรงไหนก็นั่งเลย อ่า นั่นแหละ ไม่ต้องลังเล โอเค โอ้ ก่อนจะเข้างานได้ครับ ต้องมีค่าจ้างเยอะเลยครับ หลังจากกินข้าวเสร็จ ก็มีค่าจ้างไอติมครับ อืม จะคุ้มคุ้มไหมเนี่ย เลย
หนึ่ง
เย็น อ่ะกิน
เอาวางลงดีกว่า นมข้นอร่อยกว่า